สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับลูกพี่ใหญ่ทุกคนนะครับ อ่าที่บอกว่าลูกพี่ใหญ่เพราะว่าหลายๆโรงเรียนตอนนี้เด็กนักเรียนชั้นป .หก ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายนะ เป็นพี่ใหญ่ที่โตที่สุดนะครับ อาจจะมีบางโรงเรียนที่อาจจะมีถึงม .สาม ม .หก นะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นช่วงของวัยประถมก็คือเราถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุด ปีนี้ขอให้พวกเราตั้งใจกันมากๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในแบบฝึกหัดที่หนึ่งแล้วนะครับ ตั้งใจเนาะ หวังว่าคลิปที่ทำเอาไว้จะมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับ ในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ ข้ออ่าเราเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ งานนี้ยังคงเป็นในเรื่องของการเตรียมพื้นฐานนะครับ เพราะว่าแบบฝึกหัดของบทที่หนึ่งทั้งหมดจะเป็นเรื่องของหรมแล้วก็ครนนะครับ ยังไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ เป็นการทบทวนพื้นฐานของคณิตศาสตร์ธรรมดานะครับ เพื่อความเตรียมพร้อมในการที่จะไปเรื่องของหรมแล้วก็ครนต่อไป แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาให้ทำอะไรนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ เขาให้ทำการเติมตัวเลขนะครับ ให้เราทำการเติมตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีช่องเอาไว้ให้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายเท่ากับอยู่นะครับ ก็คือว่าให้หาคำตอบนะครับ ว่าใส่อะไรลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแล้วมันจะได้คำตอบที่เท่ากับอีกข้างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายคูณทั้งนั้นเลยครับ ฉะนั้นก็คือแม่สูตรคูณนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเลยข้อแรกว่าทำยังไง ข้อที่หนึ่งนะครับ สามสิบสอง เท่ากับ แปด คูณอะไรนะครับ แปด คูณอะไรได้เท่ากับ สามสิบสอง ท่องสูตรคูณแม่แปดไปเลยครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง นะครับ แปด สี่ สามสิบสอง ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้สี่เนาะ ข้อที่หนึ่ง นะครับ ได้สี่ สังเกตไม่ยากนะ ท่องสูตรคูณเป็นการทบทวนสูตรคูณด้วยนะครับ เราท่องกันมาตั้งแต่ วัยอะไรอะประถมหนึ่งเนาะ ปหนึ่ง ปสองนะ หรืออนุบาลด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้อยากให้สังเกตนิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าแปดคูณสี่ได้เท่ากับสามสิบสองแล้วมีข้อสังเกตยังไงครับ ถ้าเราเอา แปด เปลี่ยนเอาแปดนะครับ ไปหารสามสิบสองล่ะ ในตอนแรกมันไม่มีคำตอบอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงตรงเลขสี่ตรงนี้ไม่มีคำตอบตรงนี้เนาะ ยังไม่มี ฉะนั้นถ้าเราเห็นตัวเลขสองตัวนี้นะครับ สามสิบสอง กับแปด ถ้าเราเปลี่ยนเอาแปด นะครับ ไปหารสามสิบสอง ก็คือสามสิบสองตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยสี่เนี่ยนะครับ เฮ้ยโทษทีครับ สามสิบสอง ตั้งแล้วก็หารด้วยแปดนะครับ เราจะได้เท่าไหร่ครับ สามสิบสอง นะครับ ตั้งหารด้วยแปดนะครับ แปดหารสามสิบสองเนาะ ก็ได้เท่ากับสี่เหมือนกันใช่ไหม หรือ ถ้าเอา สามสิบสอง ตั้ง นะครับ หารด้วย สี่ ก็ได้ แปด ครับ ได้คำตอบออกมาเป็น แปด เหมือนกัน ฉะนั้นมันจะเห็นความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ ของเครื่องหมายนะครับ ของเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ กับสองฟากของเครื่องหมายเท่ากับนะ นั่นก็คือ เรามีวิธีการคิดได้สองอย่างนั่นเองนะครับ คุยกันนิดนึงก่อนจะไปเริ่มข้ออื่นเนาะ อยากจะให้เข้าใจตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเราสามารถใช้วิธีการคิดได้หลายแบบนะครับ พอคุยกันตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถที่จะคิดได้หลากหลายขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับ กลับมาแล้วนะ กลับมา เราจะเห็นว่าเราใช้สูตรคูณแม่แปดก็ได้ครับ เราเห็นเลขแปดคูณอะไรก็ไม่รู้แล้วได้ สามสิบสอง เราก็ท่องสูตรคูณแม่แปดเลยครับ แปด สี่ สามสิบสอง ก็คำตอบก็จะได้สี่ นะครับ หรือ นะครับ ในบางครั้งเราไม่สามารถจะใช้แม่สูตรคูณได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขอาจจะเยอะมาก จนไม่สะดวกที่จะทำการท่องสูตรคูณ สมมติจะสูตรคูณแม่สัก ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยฮะ ท่องไม่ได้ละ เราอาจจะต้องใช้วิธีการหารเอาซึ่งจะสะดวกมากกว่านะครับ เห็นเครื่องหมายคูณทำตรงข้ามเลยครับ ทำการหารก็คือเอาแปดไปหารข้างนี้นะครับ สามสิบสอง ตั้งหารด้วยแปดก็จะได้สี่ ก็คำตอบจะเป็นตัวนี้ แล้วเราทำการเช็คคำตอบอีกทีหนึ่งว่าถ้าแปดคูณสี่แล้วได้เท่ากับ สามสิบสอง หรือเปล่า นะครับ ฉะนั้นเรามาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองถ้าเราจะใช้วิธีการหารนะครับ เราเห็นเครื่องหมายคูณเราจะหารนะครับ และเราเห็น สี่สิบห้า กับ สาม เราจะเอาข้างไหนตั้งครับ เอาข้างที่ ไม่มีเครื่องหมายตั้งก็คือ สี่สิบห้า ตั้ง แล้วเราเปลี่ยนมาหารด้วยสามครับ เปลี่ยนจากคูณมาหารแทนนะครับ สาม หนึ่ง สาม ลบแล้วเหลือหนึ่งนะครับ เอาห้าออกมานะครับ สาม ห้า สิบห้า ฉะนั้นคำตอบตรงนี้จะเป็น สิบห้า ครับ ตามคำตอบของการหารที่เราหาได้ ชัวร์หรือเปล่า ลองดูครับ ถ้าเอา สิบห้า ตั้งนะครับ แล้วก็คูณด้วยสามตามโจทย์ครับ คูณด้วยสาม สาม ห้า สิบห้า สาม หนึ่ง สาม เป็นสี่ สี่สิบห้า ถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า ความสัมพันธ์ของตัวเลขแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นมาให้เราสังเกตได้ตั้งแต่ช่วงป สี่ นะครับ ป สี่ ป ห้า เราก็มองเห็นแล้วครับ ฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราสะดวกจะใช้แม่สูตรคูณนะครับ แบบ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง นะครับ เราจะสามารถหาคำตอบมาเติม เพื่อให้ได้คำตอบตรงกับอีกข้างหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับได้ นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกใช้วิธีการโยกมาข้างนี้ครับ โยกมาหารได้เลยครับ ฉะนั้นนะครับ อย่างข้อที่สี่นะครับ เราจะหาคำตอบตรงช่องนี้ เราก็เอาสี่มาโยกมาหารร้อยนะครับ เก้า มันคือคูณใช่ไหมครับ สลับกันก็เอามาหารข้างนี้ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันเนาะ หรือจะใช้แม่สูตรคูณก็ได้ครับ เอาลองดูนะครับ ข้อนี้ข้อที่สาม ถ้าเราจะใช้แม่สูตรคูณแม่สามก็คือ เอ้ยโทษทีครับ ข้อที่สามใช้สูตรคูณแม่สิบสองครับ ใช้สูตรคูณแม่สิบสอง สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ สิบสอง แปด เก้า สิบหก สิบสอง เก้า เป็นหนึ่งร้อยแปด ฉะนั้นคำตอบตรงนี้จะเป็นเก้า สิบสอง เก้า เป็นหนึ่งร้อยแปด ถูกต้องไหม หรือถ้าเราเอาหนึ่งร้อยแปดตั้งหารด้วยสิบสอง ก็ได้เก้าเหมือนกัน นะครับ ดูข้อที่สี่ครับ ถ้าแม่สี่คูณไปจนถึงสิบสองแล้วก็สิบสอง สี่ สี่สิบแปดมันไม่ถึงร้อยฮะถ้าอย่างนี้คงจะคูณยากเราเอาลองเอาสี่ไปหารร้อยดูครับเอาร้อยตั้งหารด้วยสี่นะ หนึ่งร้อยตั้งนะครับ หารด้วยสี่ สี่ สอง แปด เศษสองนะครับดึงสองลงมาสี่ ห้า ยี่สิบนะครับ เท่ากับยี่สิบห้าครับ ลองคูณสิครับลองเอายี่สิบห้าคูณสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ สอง แปด เก้าสิบครับได้หนึ่งร้อยเห็นไหม ตรงนะครับตรงกันเป๊ะเลยครับไม่ว่า มันคือลักษณะของการสลับข้างนะครับ จากคูณจะกลายเป็นหารจากหารจะกลายเป็นคูณนะครับเราสามารถที่จะใช้หลักการอย่างเงี้ยในการทำการหาคำตอบได้สะดวกไหมสูตรคูณใช้สูตรคูณนะครับไม่สะดวกทำไม่ได้เราก็จะต้องใช้การหาร หกคูณอะไรในข้อห้านะครับแล้วได้เก้าสิบครับ ท่องไปจนถึงหกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสองไม่ถึงนะฮะแม่สูตรคูณไม่พอที่เคยท่องกันฉะนั้นเราใช้หลักการหารนะเก้าสิบตั้งแล้วก็เอาไปหารด้วย หกแทนครับ เก้าสิบตั้งแล้วหารด้วยหก หก หนึ่ง หกครับ เหลือสามนะครับสามดึงลงมาเลยครับ หก ห้า สามสิบ ได้เท่ากับสิบห้าครับ ลองคูณดูนะครับ ลองเอาหกกับสิบห้าคูณกันแล้วตรวจสอบดูว่าได้คำตอบเก้าสิบหรือเปล่านะครับ ข้อที่หกนะครับ เราก็เอาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตั้งแล้วก็หารด้วยเก้าได้ครับ ไม่ทำให้ดูแล้วนะลองไปดูครับหรือต้องทำดีอ่าลองทำให้ดูดีกว่า นะครับ พอดีที่มันไม่เยอะก็เลยคิดว่าจะไม่ทำทำให้ดูหน่อยนะครับ เอาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตั้ง หารด้วยเก้าครับ เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ดก็คือเศษสองเนาะลบกันแล้วเหลือสอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เท่ากับคำตอบคือสิบสามเอาข้างบนนะครับของการหารมาตั้งเอาสิบสามตั้งดูสิครับ แล้วก็คูณด้วยเก้าตรวจสอบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ด เห็นไหมตรงคำตอบตรงกันเป๊ะครับ นะครับ สิบสาม นะครับ นี่คือเก้ามันเป็นความสัมพันธ์กันอยู่ของการหารแล้วก็การคูณเนาะ โอเค ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ อย่าลืมนะ ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกต อีกทีหนึ่งดีกว่า คูณได้ ท่องไปสคูณได้ก็ท่องไปนะครับ อย่างข้อนี้ท่องได้ เราท่องไป หรือใครท่องแม่ แม่สามถึงสิบห้าได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ท่องไปนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้หลักการหารแทนนะครับ มาที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองให้โยงเส้นจับคู่ผลลัพธ์ครับ โยงเส้นครับ ฉะนั้นเราจะขีดโยงว่าตัวนี้ครับ ข้อที่หนึ่งเห็นไหมเห็นไหมข้อหนึ่งข้อสองนะ โยงเส้นว่า แปดสิบเก้าหารด้วยเจ็ด นะครับ สามสิบสองหารด้วยเก้านะครับ แล้วคำตอบมันอยู่ข้างไหนเราโยงไปหาคำตอบที่มันถูกต้องนะครับ โยงไป ฉะนั้นเราต้องหาคำตอบก่อนนะครับว่า อะไร ตั้งอะไรหารแล้วได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ลองดูทีละอันก็ได้ครับ ข้อที่หนึ่ง แปดสิบเก้าหารด้วยเจ็ด แปดสิบเก้าหารด้วยเจ็ด ขอ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เศษหนึ่ง นะครับ ลบกันแล้วเหลือหนึ่งเนาะ โทษทีนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ลบกันแล้วเหลือหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ดึงเก้าลงมา เจ็ดอะไรได้สิบเก้าครับ ไม่มีครับ เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่ นะฮะ สิบสี่ลบแล้วก็จะเศษอีกห้า ไม่ต้องหารแล้วนะครับ เพราะว่า ในส่วนของคำตอบไม่คำข้อเขาบอกมีเศษอยู่นะ มีเศษอยู่เนาะ คำตอบของเราอยู่ที่ สิบสอง แล้วก็เศษห้า คือตรงไหนครับ สิบสอง แล้วก็เศษห้า นะครับ เราโยงมาได้เลยครับ อ่า ได้หนึ่งข้อครับ ข้อที่สองครับ ขอลบดีกว่านะ จะได้มีพื้นที่เยอะๆนะครับ ข้อที่สอง สามสิบสองหารเก้า สามสิบสองตั้งครับ หารด้วยเก้า เก้า สี่ สามสิบหก อย่างนั้นเกินนะฮะ จะได้แค่เก้าสามนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ฉะนั้นคำตอบก็คือ สาม เศษกับเศษอีกห้าครับ อยู่ตรงไหนฮะ สาม เศษห้า อยู่ตรงนี้ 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 อ่า สาม เศษห้า เราก็ขีดโยงไปเลยครับ สาม เศษห้า โอเคครับ มาข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามครับ หกสิบสอง หารด้วยหก หกสิบสอง เขียนตรงไหนดีอะ หกสิบสอง หารด้วยหก หกสิบ เป็นหกสิบแล้วกันครับ อ่า ไม้สุคูณน่าจะง่ายเนาะ หกสิบ เป็นหกสิบ ฉะนั้นขาดอีกสอง ฉะนั้นก็คือ สิบ เศษสอง อยู่ตรงไหน สิบ เศษสอง อยู่ตรงนี้ อ่า ใช่ไหม เพราะหกคูณสิบได้หกสิบ เหลืออีกสองนะ ฉะนั้นอันนี้ไม่ไม่คิด ไม่ตั้งคิดละ สิบ เศษสอง เอาครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ ห้าสิบ หารสี่ ห้าสิบ ตั้งหารด้วยสี่ อ่า ห้าสิบ ครับ ตั้งหารด้วยสี่ สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ ลบมาแล้วเหลือหนึ่งนะครับ สี่ สอง แปด นะครับ ลบแล้วเหลือเศษส่วนสอง ก็คือได้ สิบสอง เศษสอง ครับ สิบสอง เศษสอง อยู่ตรงนี้ครับ สิบสอง เศษสอง นะครับ เขียนให้มันสวยๆหน่อย สิบสอง เศษสอง โอเคนะ ข้อสุดท้ายแล้วครับ เก้าสิบหก หารสิบสอง สิบสอง แปด เป็นเก้าสิบหก ไม่มีเศษครับ ตรงไหนแปดอยู่ตรงไหน เจอแล้ว สิบสอง แปด เป็นเก้าสิบหก เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับคำตอบในข้อที่สองนะครับ หน้าที่สองแล้วก็ทำเสร็จแล้วด้วยครับ งั้นเอาไว้แค่นี้เลยละกันนะสำหรับหน้าแรกนะครับ สวัสดีครับ